กล่าวถึงด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมครับ Poonzazatv ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Buddyfight Area กันเช่นเคยกับ Dragon World อีกแล้ว จะมีคนเล่นกับผมไหมนะ ผมรอมานานแล้วไม่มีใครกดเล่นด้วยเลย คนหนึ่งก็ดู คนหนึ่งก็ไอเนี่ยคนหนึ่งเขาก็เล่นกันอยู่ เศร้า เรา วาร์ปปึไปตอนที่เขามีคนไปตอนที่ผมมีคนเล่นดีกว่านะครับผม วะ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 วาร์ป โอเคเราเจอกับ Triple Buddy นะดูซิว่าผมจะสู้ได้ไหมให้ H โอ้เขาได้เริ่มก่อนโคตรซวยเลย ถ้าผมได้เริ่มก่อนจะดีกว่านี้ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเล่นได้อยู่ เล่นยังไงดี โอ้โหมอไซค์สุดยอด ท่ออะไรจะดังขนาดนั้น ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ นินจา YT YouTube เหรอ เฮ้ยมี YouTube Channel ด้วยนะ อะไรอะ Ability of L Legend Dragon ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็ Drop Legend Dragon 1ใบจ่าย1เกตจั่วสูงเป็นการที่ดีมากเลย จูดารันโด จูดารันโด จูดารัน แล้วมีใช้อะไรอ่ะ อ๋อใช้เทคเวสเซตเหรอ น่าจะใช่นะครับ จบไปซะ ถ้าไม่มีอะไรก็จบไปซะ ทาฉัน โอเรโดท่าน ดีสครับกูด อ๋อ skill สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ คือไม่ drop ไม่ดิ ทิ้ง Legend Dragon จากบนมือ เปิดการ์ด5ใบบนสุดกอง หาดากอสหรือ ดากอส เอาดากอส และ Legend Dragon อย่างละใบเหรอ ประมาณนั้นเหรอ มันก็ติดไงทั้ง deck อ่ะ อันนี้ก็ดากอส ดากอส Legend Dragon มันก็ติดกันหมด Legend Dragon Legend Dragon ว่ะ เดี๋ยวก็เอาที่เหลือลง drop ใช่ไหม มี generic ด้วยนะ For the turn a monster of you cannot feel cannot be raised โอ้ไม่สามารถถูก raise ได้ด้วย ผมได้เริ่มหลังอันนี้คือเสียเปรียบนะ ถ้าได้เริ่มก่อนนะผมจะจั่ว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  จั่วจากไม่หยุดยั้งอะไรเงี้ย เซนตานิโกเรอาร์โกเนียเร เขาไล่เป็น The Arcane Cloud L Continuation Skill นำ item ที่เป็นราชาขึ้นมือ หรือจะเอา Legend Dragon ที่เป็น monster ที่ชื่อต่างกันขึ้นมือนะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบนะ รีบเล่นเถอะครับ <laughs> ผมรีบตัดคลิป รีบลงให้ท่านผู้ชมดูไง เอา item ราชาขึ้นมือแล้วนะ แล้วก็สวมใส่ครับผม Sad of Absolute Historic Tone นะครับ มี skill 2อย่าง อ๋อ ตีเลยเหรอ ตีเลยเหรอ ตีเลยก็สวยดิ เขาจะใช้เทคก่อนเหรอ หรือเปล่า เขาลืมใช้เทคอะไอเปิดเขาอันนี้มันบอกเปิด5เอา Legend Dragon ขึ้นมือ1ใบนะ แล้วก็ที่เหลือใต้กล่อง ประมาณนั้น ผมต้องหา Dealteration แล้วก็ Lost World ขึ้นมือ แค่นี้ deck นั้นก็สู้อะไรไม่ได้แล้ว ยกเว้นจะมีอะไรอะ เรือเฟนกันที่มันยกเลิกเวทอะ พอดี Alteration ผมแพ้เรือเฟนกันนะ โคตรแย่ เรือเฟนกัน จบเธอแล้วสินะ จบเธอแล้วสินะ โอเค โอเดนทางโดโรโอ้ยอีเลสวย Charge and Draw เฮ้ย Lost World สวย อย่างนี้ไม่ต้องใช้ Lost World นะฮะ สวมใส่ครับผม Dimension Spirit กัน Gracia แล้ว Buddy Call ครับผม ไอโกเนียไปช่องกลางฮะ เอโตทำลายทิ้งเลยกัน ไล่ครับ D Scap Ghost ไลท์1ครับ จั่ว1 skill ของอาโกเนียครับผม เมื่อถูกตกลง drop zone อาโกเนีย เมื่อถูกตกลง drop zone ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบฮะ ที่เป็น Dimension Dragon และเปิดการ์ด4ใบ เลือก2ใบไป gauge เลือก2ใบขึ้นมือนะฮะ โอ้จะเป็น Destruction หรือดีวะเอานี่ดีกว่า 2ใบนะครับปึ๊บ แล้ว skill ของใบนี้ครับ เมื่อถูกทิ้งนะครับผม แล้วถ้าเรามี Dimension Dragon อยู่ได้ gauge ได้จั่ว1ฮะ จึ๊บ โอ้ Desinich แล้วก็ Call Epis skill ของ Epis นะครับผม ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะ เปิดการ์ด6ใบบนสุดจากกองนะฮะ เดี๋ยวปึ๊บ หา Dimension Dragon ที่เป็น Monster หรือ Lost World นะ ใช่ไหม Dimension Dragon ที่เป็น Monster หรือ All Lost World เอาเป็น Epis กับ Daily แล้วกันเนาะ ที่เหลือใต้กล่อง 1 2 3 4 โอเค ขึ้นมือ จากนั้นฮะ เอ้ย ลืม น่าจะเล่นพลาดแล้วล่ะ แล้วก็ติดตั้งครับ S Enemy นะครับ skill ของ S Enemy นะฮะ จ่าย1 gauge ครับ เปิดการ์ด3ใบนะครับผม 1 2 3 เอาการ์ด1ใบขึ้นมือครับผมที่เหลือใต้กองนะ โอเค ไล่ครับผม DN Bringer ครับ จ่าย1 gauge จั่ว2ใบ โอ้ Deterioration มาแล้ว สวย น่าจะมีแค่นี้ ขออีเลไปช่องกลางครับผม โอเค อ่าฮะ อีเลเป็นไซส์3แฮะ ได้แค่นี้แหละ อีเลโจมตีครับผม skill ของอีเลครับผม เปิดการ์ด3ใบบนสุดจากกอง เลือกการ์ด1ใบขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กองใช่ไหม ใช่ที่เหลือไว้ใต้กอง Item นะครับ skill rest ตัวมันเองครับผม stand อีเลครับจั่ว1แล้วให้อีเลโจมตีครับผม skill ของอีเลครับผม อะไรวะ damage ทั้งหมดไปเป็น0เนาะ เปิดการ์ด3ใบครับ เอาการ์ด1ใบขึ้นมือที่เหลือใต้กองครับผม เอเป็นดีเซนิตดีไหม เอเป็นดีสแคปโกดดีไหม แต่นี่ก็เก่งนะ เอาดีสแคปโกดดีกว่า เอาไว้จั่ว โอเค แล้วก็ผ่าน turn เลยนะฮะ ทำอะไรไม่ได้ละ Triple Buddies It was gonna be lost the world. จงคุกเข่า จงคุกเข่าซะ Dimension Dragon เดี๋ยวกูเกนโด เธอหน้าผมก็จะมีจั่ว2จั่ว3แล้วก็ไฟเทคของดิสแคปโกดได้นะฮะ ก็มีอีเลมีอีพีสโอ้ เธอหน้าก็หาของได้สบายนะฮะ มาดี ดีเซนิต ดีเซนิตนี่เป็นไม้ตายที่ดีมากเลยนะ รู้สึก <laughs> มันหาลอโซ่ง่ายมาก หาแบบง่ายสุดๆนะฮะ ยังไงนะ ยังไงกันนะ หรือมือเขาเน่าอ่ะ ไม่มีบัสดี้อะไรเงี้ย เกรดก็ไม่พออะไรเงี้ยเหรอ เอาเขาจบ turn เหรอ เอ็น โอเคเขาจบ turn นี่หว่า We are gonna be เมื่อจบ turn ครับผม be lost lost the world เป็น Lost World นะฮะ โอเนโรทังโดโรโอ้ย มาแล้วครับ Vanity Revolt Destroyer และ Charge and Doro ชาร์จไปไหนดี ชาร์จไปนี้แหละ Charge and Draw โอ้ เยี่ยม call ครับผม call ดีไหม call ดีไหม call ดี รออะไรอ่ะ call ครับผม แล้วจากนั้นไล่ครับผม ดีสแคปโกดทำลายการ์ด2ใบ life จั่ว2ฮะ จากนั้น ไล่ครับผม ดีบริงเกอร์ จ่าย1 gauge จั่ว2ครับ ถ้าเป็น Lost World จั่วอีก1แล้วก็ ดิว2ฮะ ยิง2 World ฮะ โอเค จากนั้น ไล่ครับผม Y Vortex นะครับ ตลอด turn นี้ call cost จะไม่มีเลยนะครับ หรือ Equip Cost นั่นเอง Y Vortex นะ โอเค จากนั้น call ครับผม skill ของ Epis ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ เปิดการ์ด3เปิดการ์ด6ใบบนสุดจากกอง เลือกการ์ด2ใบ เอ้ย เลือกการ์ด2ใบ ที่เป็น Dimension Dragon หรือ ไม่ได้นี่หว่า Dimension Dragon ก็จะมีแค่ใบนี้ มีใบเดียวฮะ ไม่เป็นไร 1 2 3 4 5 เอาแค่ใบนี้แหละอะ จากนั้น call Vanity Hank Destroyer ไปช่องกลาง แล้ว call Poison Eye จากนั้นก็ นี่มันเมื่อ discard attack call เป็น นี่ครับผม Vanity Hank Destroyer Rebirth นะครับ skill ทำงานนะครับผม Two drops นะฮะ ลง drop zone ทั้ง2ใบเลย Dimension Draw Impetuous นะฮะ ทำลายไปดิ ทำลายสิ หายไป หายไปซะ หายไปซะ เยอะ ใช่แล้ว โอเค จากนั้น เรามีแค่นี้ฮะ งั้นก็แค่นี้แหละ ทำได้แค่นี้นะฮะ โอเค ให้ Vanity Level Destroyer โจมตี5 Critical ไง โอ้ จ่าย100กันหรือ โอเค Skill ครับจั่ว stand Vanity Revolt Destroyer โจมตีครับผม5 critical โอเค จากนั้นก็ Vanity Hank Destroyer Reverse โจมตีครับผม โจมตีจ้า ก็ขอพูดอะไรนิดนึงนะ ก็ อยู่ดีเสียงมันก็ตัดหายไปนะครับ คือเลยฝนต้องมาพากเอานะ ตอนนี้เราก็ GG เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะมาพากตัวเองอีกทีนึงว่า ผมทำอะไรในนั้นไปนะครับ ก็นะครับผมกำลังพูดถึงอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับผม ก็จะมีDimension Wave ครับที่ทำลายการ์ด1ใบได้ gauge ได้ life ได้จั่ว2นั่นเองนะ จากนั้น ผมก็จั่ว1ดีกว่า จากนั้นผมก็ call Vanity Hank Destroyer Rebirth นะครับ จากบนมือเนาะ เพราะว่ามันไม่ต้องจ่ายคอร์สแต่ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า แล้วเราได้ไม้ตายใหม่เป็น Vanity Destruction Vanish นะครับ ลุก1ตัวเนาะ แล้วก็บวก5คีย์แล้วก็ตีใส่ fighter เลยก็เป็น10คีย์ประมาณนั้นนะฮะ ก็ต้องจบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกมา แล้วขอบคุณที่เล่นมันครับ บ๊ายบาย